คำเตือน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับชม เพราะมีเนื้อหาที่ไม่สุภาพและค่อนข้างช่างไกล สุดมากเพลงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงกันนิดนึงนะครับผมคือเพลงนี้นะครับผมก็ ตอนนี้หลอนอยู่ในหัวผมแล้วครับผมก็ ตื่นเช้ามานะครับผมเห็นใครก็ไม่รู้นะครับผมลงคลิปเรียวใน Facebook นะครับผมแล้วผมก็กดเข้าไปดูแล้วมันมีประโยคเพลงนี้นะครับผม สุด คือผมฟังแค่ท่อนเดียวเสร็จปุ๊บผมไปค้นใน YouTube เลยครับผมว่ามันเป็นเพลงอะไรนะครับผมก็ค้นไปค้นมาเจอเป็นเพลงเสแสร้งของ Paper Planet นะครับผมเป็นวงที่ผมเคย ไปดูเขาที่ Big Mountain เขาใหญ่นะครับผมแล้วมัน เขาเล่นแบบเหมือนอีทรง เป็นสไตล์ emo trap อะคือแบบเล่น ดีมากเลยอะแล้วก็แบบ แต่ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้ทำเพลงนี้ขึ้นมานะแล้วผมก็ ไป search เจอ YouTube แล้วผมคิดเลยเป็นมันคือแบบ มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็น first impression อะพูดตะกุกตะกักมากเลยเนี่ย เหมือนเป็น first impression เลยครับผมคืออารมณ์มันแบบฟังเพลงนี้เสร็จแล้วผมเหมือนย้อนไปในแบบยุค old school ครับผมคือเลิกเรียนมาแล้วผมก็จะจับกีตาร์เล่นกันกับเพื่อนนะครับผม คือมันได้ feel นั้นแล้วมันเป็นความคลาสสิกในดนตรีร็อกที่มันแบบ ย้อนกลับไปในสมัยยุค retrospect มันได้กลิ่นอายนั้นอ่ะซึ่งแบบกลิ่นอาย ตอน ยุคปัจจุบันมันไม่มีความคลาสสิกแบบนั้นแล้วฟังแล้วมันไม่อินเอาจริงๆนะผมฟังเพลงนี้ครั้งแรกผมแบบ อินมากคือแบบเขาร้องด้วยอารมณ์สีหน้าทุกอย่างมันกลมกล่อมอะครับผมคือแบบ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะผมเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันแล้วท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมา เฉลยให้ฟังครับผมว่าทำไมเพลงมันถึงดีขนาดนี้ครับผมเพราะว่า นักร้องเขาคือใครดีกรีเขาไม่ธรรมดาครับผม ไม่แปลกใจผมฟังครั้งแรกผมไม่แปลกใจเลยทำไมแบบ7วัน1 7วัน10ล้านวิว สุดจัดครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ฟังกันดีกว่าชอบมากนะครับผมแต่ขออนุญาต เบาเพลงอันนี้ขึ้นนิดนึงนะครับผม เบาเพลงอันนี้ก่อนนะ เมื่อพร้อมแล้ว Let's go ดูดิ เริ่มต้น MV อย่างเฟี้ยวอ่ะ ได้สักทีจะไม่ลืมว่าคุณ หล่อมากครับผมแต่หล่อน้อยกว่าผมนิดนึงครับนักร้องอ่ะ เอาจริงก็หล่อน้อยกว่าผมนิดนึง แต่แบบ นางเอก MV เนี่ย โห สักทีเถอะ ขอสักที แต่งตัวเฟียสมากครับผม นางเอก MV โอ้โห ละลาย เฮ้ย ดีอ่ะ ท่อนแรปนี่แบบอีโมแท็บท่อนแรปนี่โอเคเลยอ่ะ ยืนดูฉันชิน นี่ เอ้ย วู้ วู้ สุด ผมฟังแต่ผมก็ร้องไม่ได้นะ แกะมาตั้งแต่เช้าแต่ยังร้องไม่ได้เลย กลมกล่อมมากดีมาก แล้วหน้านางเอก MV แบบร้ายมาก แกล้งเป็นรักฉัน แกล้งทำเป็นรักฉัน ใช่เรื่องจริง กลางว่าถูกเธอทิ้ง ฉันชิน สุดยอดครับผมโอ้โห ฟังแล้วขนลุกนะขนลุกทุกทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงเขาก่อนนะครับผมเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับถามหา <coughs> คือ ตั้งแต่เช้าครับผมยังไม่หยุดเปิดเพลงนี้ครับผมจนมาทำคลิป reaction นะครับผมก็จะบอกว่า นักร้องเขาผมชื่อถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษนะครับผมก็น่าจะชื่อ Hye นะครับ H Y E Hye Hye นะครับผมอาจจะเป็นชื่อแบบในวงการหรือเปล่านะเพราะว่า เขาคือ เป็น คนที่แต่งเพลงเองทำนองเองนะครับผมเรียบเรียงเองนะครับ แล้วก็เป็น co-producer ให้กับวง Retrospect นะครับผม ที่โด่งดังที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็เขามาทำเพลงนี้เองนี่คือแบบ หายกังขาเลยคือไม่แปลกใจเลยทำไมแบบ คลิปเพลงนี้เขาครับผม7 วัน 10 ล้านวิว ไวมาก โคตรไวเลยนะครับผมก็ สุดจัดนะครับผมต้องทำคลิป reaction นี้ขึ้นมานะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กูด้วยนะเว้ย